ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้ง 2 ทีมเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Super League ในศึกดิวิชั่น 4 X team ครับเจอกับกำแพงเพชร X team ครับอันดับที่ 1 ของตาราง คว้าแชมป์เลกแรกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยการแข่ง 8 ชนะ 8 นัดรวด 24 คะแนนเต็มตอนนี้เหลือเป็นทีมเดียว ในลีกนะฮะ น้องทีมไม่จ่ายค่าสนามไม่ครบนะเคลียร์ด้วยครับ ในส่วนของทางด้าน X team ตอนนี้เป็นทีมเดียวใน 60 ทีมที่ชนะรวดนะฮะ 8 นัด เหลือทีมสุดท้ายนะครับ ทีมอื่นแพ้กันหมดแล้วนะฮะ X team ครับตำแหน่งจ่าฝูงคว้าแชมป์เลกแรกไปแล้วเรียบร้อยส่วนกำแพงเพชรครับที่ 2 ครับไม่ทันในเรื่องของแชมป์เลกแรกนะแต่วันนี้ถ้ากำแพงเพชรชนะครับ กำแพงเพชรจะบวกสกอร์เป็น 23 ไปกับ 6 คะแนนเลยนะครับ ตามหลัง X team เหลือคะแนนเดียวเลกหลังบี้กันสนุกเลยนะฮะ มีสิทธิ์ตัดกันได้อีก1นัดแล้วคว้าแชมป์ไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้กำแพงเพชรต้องชนะเท่านั้นครับ ในวันที่ขาดตัวผู้เล่นตัวหลักไปอื้อไม่ว่าจะเป็นเจ้าแชมป์เจ้านายนะครับรวมถึงทางด้านเจ้าแต่ดาวซันโวประจำทีมแต่ตัวผู้เล่นหลักก็ยังมากันครบนะวันนี้ โดยมีเจ้าปิงครับเป็นผู้รักษาประตูเจ้าเปิ้ลครับยืนเป็น เซนเตอร์ แบ็กซ้ายเจ้าไบครับนี่ก็เป็นบ่อน้ำมันนะฮะถ้าจะเจาะก็เลือกเจาะตัวนี้ได้เลยนะครับนี่แหละฮะมาถูกทางแล้วนะครับ โอ้โหยิงลูกนี้ระวังนิดหนึ่ง วันนี้กองกลางครับได้เจ้านนท์กลับมายืนอีกครั้งแทนเจ้าแชมป์นะฮะ ยืนกับด้านเจ้าไม้ครับและหน้าเป้าวันนี้เป็นเจ้าตินนะมาเล่นแทนเจ้าแต่แล้วปีกขวาจะเป็นเจ้าบอยครับปีกจรวด ในส่วนด้านกำแพงเพชรวันนี้ครับ เน้นหน้าดูเหมือนกันโอ้โหตั้งหัวโมงนะยังติด เจ้านนท์นะแม่ดูตั้งหัวโมงเลยครับโมงไว้ลูกนี้ ได้ฟาวครับเจ้าบอยไปผลัก สนาม2ครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วเช่นกันนะฮะเหลืองชนเหลืองแล้วฮะเอส ทางด้านวิเชียนสติลนะครับ ทางด้านลูกทุ่งเจริญพันธ์นะฮะ แต่ฟาวครับ 18 นาที ของบอลแล้วนี่ยิงนะไม่เข้ากรอบนะฮะ โอ้โห X team นำไว้ฮะ 1-0 ครับ ผ่านไป 2-3 นาทีเท่านั้นนะฮะหนาม2ครับเป็นฟรีคิกนะฮะ ทางนั้นลูกทุ่งเจริญพันธ์ได้ฟรีคิกครับ เปิดเข้าไปครับตอนนี้ แล้วโอ้โหมองไม่ถึงฮะ ฟรีคิกนะตอนนี้โดยเจ้าตินครับ ก็ยังไม่เข้ากรอบนะฮะลูกนี้ แต่ถ้าทางด้าน X team วันนี้ยังคงชนะนะฮะก็แน่นอนครับ จะทิ้งห่างออกเป็น 4 แต้มเลยนะฮะ โอ้มากกว่านั้นนะฮะต้องเพิ่มทิ้งมากกว่านั้นอีกนะฮะเป็น7คะแนนแล้วนะต้องทิ้งเป็น7คะแนนเลยนะ โอ้โหงานหนักของกำแพงเพชรนะฮะ ตรงนี้ดักไว้ครับเจ้านนท์ โหม่งเข้าในมายังได้ออกมาทางขวา ดวลกับไหล แหวกเข้ามาครับไหลนนท์มาดักไว้ได้วันนี้ส่งมาแข่งกันทีมแดนเจ้าแชมป์ครับ มาที่ฮาริสลิสเลี้ยงยาวนนท์แม่จิ้มลูกนี้เสียบอล เจ้าแหล่ลองยิงลูกนี้แล้วแม่ไม่เข้าครับพัดบอลนะเป็นลูกเตะมุม สนามสองครับลูกทุ่งเจริญพันธ์ได้บอลนะแทงขึ้นทางขวา ทันไหมลูกทุ่งไม่ทันครับ
เสริม เสริม มีบุหรี่อะ
บอลมาที่ไม้เดี่ยวทางขวาโอ้โหดูเจ้าบอยดูเจ้าบอยควบดูเจ้าบอยควบเร็วจริงครับลูกนี้เข้ามาในข้างในแล้วคืนมาติดไม่ถึงติดไม่ถึงแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โหดูเจ้าบอยควบลูกนี้มันจริงๆนะ ฝนจะลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะฮะ13 นาทีครับ แทงขึ้นมาลูกนี้ บ่งไว้ บ่งอีกที โอ้โหเจ้าวุฒิโดนถอยไปเล่นตะขวาเลยนะวันนี้ มาที่นนท์ แทงมา ต้องเลี้ยงหนีต้องเลี้ยงหนีฮะทางด้าน ฤทธิ์ นนท์ไปฟาวครับเข้าจากข้างหลังครับฟรีคิกทางด้านกำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรต้องพยายามชนะให้ได้นะฮะเพื่อหนีต้องเรียกว่าย่นระยะห่างเหลือ นะฮะคะแนนเดียวนะครับไม่งั้นเล็กหลังเหนื่อยฮะ เราเชื่อกันว่าเล็กหลังนี่ X team ไม่น่าจะพลาดอะไรเยอะแยะนะฮะ ไบรท์ชะลอก่อนไบรท์ดูแล้ว แล้วไบรท์เปิดเลยเฮี้ยๆนะฮะหม่งไว้ สิงโตทองนี่ถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรก็ไม่ได้รีบมีโปรแกรมไปไหนก็อยู่ดูคู่สุดท้ายนะฮะ ส่งผลถึงแชมป์เลกแรกของตัวเองอยู่ช่วยเชียร์ให้กำลังใจหมูติดมันครับ ช่วยกันกดดันนะ เป็นลูกเตะมุมนะฮะทางด้าน ลูกทุ่งเจริญพันธ์ครับ แล้วตอนนี้เรามาดูในส่วนสนามที่1ก่อนกำแพงเพชรยังครองบอลอยู่จะตีเสมอได้ไหมเปิดโอ้แล้วจับบอลไม่อยู่ลูกนี้ไปกักกันเองฮะ ผุดคืนกลับมาเปิ้ลยกจังหวะเดียวครับไม่ดีนะฮะ กำแพงเพชรจะมาดักเอาไว้ได้อ้าวจับไม่ดีลูกนี้ แต่เจ้าไม้ไม่ถึงครับกำแพงเพชรมาตัดไปที่หมายเลข9แต่เข้าในมาแหล่ว่าไงวันนี้ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนนิดนึงแหล่เปิดติด อยู่ที่ฮาริสฮาริสคืนมาที่ไบร์ทไบร์ทกลับมาที่ฮาริส ฮาริสยังได้อยู่ฮาริสตัดเข้าในฮาริสโดนจิ้มได้หนึ่งเป็นบอลของด้านกำแพงเพชรส่งทะลุขึ้นมาน้อย หมาพี่น้อยยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับพี่แสบยังมาอยู่ที่น้อยพี่น้อย พี่น้อยเปิดข้ามฟาก ยังเก็บได้อยู่คำมวลไม่ถึงครับแม่เจ้าแหล่ ตอนนี้บุกหนักจริงครับตอนนั้นกำแพงเพชรครับ แหล่ ได้ฟาวครับเข้าจากข้างหลังนะฮะ หลุดทุ่มฮะ เปิดนะ แหวกเข้ามาแทงทะลุโอ้โห แต่จับลั่นลูกนี้ แล้วระวังนิดนึงอะ
Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get that. Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get at. Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get at. Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get at. Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get at. Body on banging, I'm really trying to get that, stick that, really break you off like a Kit Kat. The way you drop it low, body then bring it back, got me staring at you. It's you I'm trying to get.
เปิดมาลูกนี้ยังไง หยอดขึ้นมาหม่งไว้ ไปทางขวานะฮะ แทงขึ้นมาตีน ยังได้อยู่โอ้โหแล้วยิงลูกนี้พุ่งเป็นไฟ6 นาทีนะ มาดูจังหวะนี้ฮะ โอ้โหน้ำสองครับมีสกอร์ฮะเป็นทางด้านวิเชียรสติลครับขึ้นนำ 1-0 นะ ปั่นโค้งแล้วปาดไว้ออกหลังไปนะฮะ ใช่ตอนนี้เปลี่ยนตัวก่อนนะ เปลี่ยนประตูนะเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ แล้วยิงซ้ายโอ้โหก็ยังไม่ได้อีกนะติด super save ของเจ้าปิงครับ โอ้โหนี่พยายามหลายต่อหลายทีครับโอกาสตีเสมอของกำแพงเพชรครับ เปิดมาลูกนี้ถือกลับมาจังหวะนี้ยังไงครับ ตั้งป้อมไปยัดเข้ามา รับไม่ได้นะ แทงคืนกลับมา ล็อกไว้จิ้มทางขวา มาที่แหล่แหล่เปิดหม่งไว้ครับ โอ้โหฟาวเลยครับเจ้าไม้แหม่ไปโถมใส่ครับ ฟรีคิกได้กำแพงเพชรครับ ยิงยังติดอยู่ โอ้ติดยกจังหวะเดียวเลยครับ เอาบอลลงฮะ เก็บบอลเลยฮะติด ไม่ดีเป็นบอลกำแพงเพชรขึ้นมาได้ นี่บุกหนักอยู่ฝั่งเดียวต้องบอกว่าพับสนามบุกอยู่นะครับแล้วหักเข้าในยังติดต้นอยู่ที่นนท์ โดนแซะเสียบอลไปครับหมายดีทีออกไปแล้วมีการขอเปลี่ยนตัวครับเจ้าไม้จะออกมาพักแล้วเจ้าแนทจะลงแทนครับ เปิดมาครับเปิด ยังไงฮะตรงนี้ มาครับ รอนิดนึงฮะ ทุ่มฮะกำแพงเพชรทุ่มเข้ามา หมายเลข9จับตัดเข้าในแม่ก็เลยพี่แสบอีกครับใบต้องเคลียร์ทิ้งโอ้โหแล้วดูเจ้าติมสวน เปิดเรียกเข้ามาจังหวะนี้เก็บบอลไว้ได้ครับ ออกมาทางขวา คืนกลับคืนหลังฮะยังไง เปิดมาลูกนี้ยังไง ล็อกกลับ แล้วปาดเข้าแล้วยกทีมขึ้นมา เปิดขึ้นมาลูกนี้แม่ออกหลังไป คืนมาลูกนี้เปิดมา เบิ้ลว่าวครับแม่อ้าวต้องเคลียร์ทิ้งที โดนกระโดดไปไม่ดีฮะกำแพงเพชรยังได้อยู่ที่น้อย เวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับครึ่งแรก เปิดติดยังได้ที่แนท เลี้ยงหนีไม่ผ่าน ยังได้ที่แนทนะ แนทโดนแย่งบอลไปครับ ช่วงนี้อ้าวแล้วเตะดื้อๆเลยครับเจ้าฤทธิ์ครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วนี่มีใบเหลืองเลยนะจังหวะตัดเกมของเจ้าฤทธิ์ครับ
อะไรจะให้ก็ให้ไปทีที่ไม่เหี้ย
เจ้าฤทธิ์ครับรับใบเหลืองไปนะฮะหมายเลข4ของ X team ครับ เขาถึงคนเจ็บแล้วลูกนี้กำแพงเพชรครับชายลองยอดนี่กึ่งยิงประตูตบไม่ออกหมุนไปที่หาบอลไม่เจอแล้วนี่ไม่เข้าครับโอ้โหเป็นคานหลังที่ออกไปแล้วตอนนี้ทัดบอลกันแล้วเป็นลูกเตะมุมแม่ โอ้พี่แสบครับนิดเดียวครับพี่แสบวิ่งมาเปิดเองเลยนะฮะ แล้วหยอดขึ้นมาไม่ดีฮะนนดักไว้ยังมาได้อยู่ชาย จ่ายให้แสบไม่ถึงไปจะสวนครับแนท สปีดขึ้นมาแล้วครับตัดเข้าในมาแหม